ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ต้องถูกใจบ้านหลังนี้กับบ้านเวนิว โฟลว์ รังสิตหลังนี้นะคะ เป็น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถแบบนี้เลยและที่สำคัญด้านหน้าที่จอดรถ built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าพื้นที่ใช้สอยหลังนี้อยู่ที่ 216 ตารางเมตรนะคะ ขนาดที่ดิน 70 กว่าตารางวาเลย พาไปชมด้านในตัวบ้านก็จะเซอร์ไพรส์กับห้องรับแขกที่ใหญ่แบบนี้เลยแถมมีชุด built-in ทีวีตรงนี้ให้ด้วยนะ ถัดมาก็จะเป็นมุมทานข้าวตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะให้ชุดโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่เซตนี้ไปเลยรวมถึงแอร์ติดตั้งในห้องนั่งเล่นตรงนี้ด้วย ห้องโถงยังมีหน้าต่างที่เปิดรับลมเอาไว้เดินทะลุกับสวนข้างบ้านขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลย เด็กๆวิ่งเล่นได้มีน้องหมาน้องแมวก็วิ่งได้อย่างสบายใจเรื่องความปลอดภัยของบ้านหลังนี้หายห่วงได้เลยค่ะ
เรื่อง
เพราะมีระบบกันขโมยแบบ Magnetic Shot Sensor นะคะ ซึ่งจะแสดงผลบนหน้าจอกราฟ ส่งมาที่มือถือของเราและส่งไปยังรปภทันทีให้มาตรวจสอบที่บ้านเราเลย ต่อมาจะพาไปดูห้องนอนห้องแรกนะคะ ตรงนี้จะจัดเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เดินตรงถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างโรงจอดรถนะคะ ซึ่งจะมีระบบความปลอดภัยให้ด้วย ตรงถัดมาก็จะเจอกับห้องครัวนะคะ ที่แบ่งเป็นสัดส่วน built-in ให้เรียบร้อยแล้ว แถมเปิดประตูทะลุกับสวนหลังบ้านได้ด้วย เดี๋ยวพาไปดูที่ชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ เดินตรงขึ้นมาก็จะเจอห้องโถงขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ และทางด้านขวามือตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นห้องที่กว้างมากๆ สามารถวางเตียง king size แบบนี้ได้ 2 เตียงเลยนะ ที่สำคัญห้องนี้จะมีระเบียงนะคะ ติดกับวิวด้านหน้าบ้านแบบนี้เหมาะกับจิบกาแฟยามเช้ารับลมบรรยากาศดีมาก ที่สำคัญห้องนี้นะคะยัง built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็จะมีเตียงนอน king size ตู้เสื้อผ้าที่ built-in เรียบร้อยแล้วให้ไปด้วย และมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ก็คือกว้างมากๆ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่ 2 ของชั้นบนนะคะ ซึ่งก็กว้างมากๆ แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยนะคะ และห้องนอนห้องที่ 3 ของชั้นบนห้องนี้นะคะ จะทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งหรือจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าอเนกประสงค์ก็ได้ และมีห้องน้ำที่กว้างแบบนี้เลย 2 ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะเฟอร์นิเจอร์ของแถมพร้อมอยู่ขนาดนี้สามารถถือกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาพักได้เลยนะ ขอแวะมาอวดกับคลับเฮาส์หมู่บ้านนี้กันก่อนเลย จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบนี้ ซึ่งแบ่งโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ และมีสวนส่วนกลางที่ร่มรื่นขนาดใหญ่แบบนี้เลยจะจ็อกกิ้งตอนเช้ามานัดพลเจอกันตอนเย็น ให้น้องๆ หนูๆ มามีเพื่อนบ้านเล่นกันตอนเย็นตรงนี้ก็ได้ค่ะ ที่สำคัญหมู่บ้านนี้ยังใกล้กับโรงเรียนอีกหลายแห่งมากเลยนะคะ อยู่เส้นรังสิตนครนายก สนใจติดต่อสอบถามอยากดูเพิ่มเติมทักมาได้เลยค่ะ